สวัสดียามเช้าเพื่อนๆผู้รักรถไฟและเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ทุกๆท่านนะเมื่อสักครู่ก็ได้ยินเสียงไก่ขันไปแล้วนะครับ อันนี้คือบรรยากาศยามเช้านะเรามาพบกันที่สถานีรถไฟศาลายานะ เช่นเคยนะครับผมที่ผมเคยบอกไปทุกๆครั้งนะ ถ้าผมมีโอกาสได้มาทำธุระนะก็ ไม่ลืมนะครับที่จะแวะมาถ่ายรถไฟในช่วงเช้าๆเนี่ยให้ได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะก็ ขบวนแรกที่เราจะมาดูนะครับ นะหันกล้องมาทางนี้นะ รถพิเศษโดยสารนะครับขบวนที่สามห้าหกนะครับต้นทางสถานีศาลายา ปลายทางสถานีชุมทางบางซื่อนะครับ ก็เป็นรถ สายสั้นๆนะ สายสั้นๆก็มีตู้โดยสารเพียงสองตู้เท่านั้นนะ ผมก็คิดว่าเป็นคำตอบที่ดีนะสำหรับคนที่เดินทางเข้าเมืองกรุงนะแล้วก็ต้องการจะเลี่ยงปัญหาการจราจรติดขัดนะครับผม ตอนนี้ขบวนรถนะก็รอเวลาออกจากสถานีศาลายานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันตอนรถออกนะ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เรามาดูขบวนรถพิเศษโดยสารนะครับขบวนที่สามห้าหก ต้นทางสถานีศาลายานะครับปลายทางสถานีชุมทางบางซื่อ ออกจากสถานีศาลายานะครับ เป็นรถโดยสารสายสั้นๆนะ ดีเซลรางนะครับ โอ้โห รู้สึกว่าพอขอรอนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพี่ธีรพงษ์นินประดับนะครับตะกี้พอดีหันไปยิ้มยิ้มให้กันอยู่นะ <laughs> น่าจะใช่นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณพี่ธีรพงษ์ด้วยนะครับที่ สำหรับการทักทายนะครับ นี่แหละครับคือมิตรภาพของคนรักรถไฟนะครับ สำหรับขบวนถัดไปที่จะเข้าสถานีศาลายานะครับ ขบวนรถชานเมืองที่สามห้าสอง ต้นทางสถานีราชบุรีนะครับปลายทางสถานีธนบุรี ก็จะเข้าในชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็ผ่านเครื่องกั้นมาแล้วนะ มองด้วยสายตาไกลๆ เป็นรถจากอันสตอมนะครับ ทีนี้ก็มาดูกันว่าอันสตอมหมายเลขอะไรนะ ขบวนรถเข้าสถานีศาลายามาแล้วนะครับ อัน อันสตอม สี่สองศูนย์สอง
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายาท่านผู้โดยสารก็ลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถครบถ้วนและถูกต้องครับ รถจะเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถชานเมืองที่สามห้าสอง รับส่งผู้โดยสารต้นทางราชบุรีปลายทางธนบุรีครับ มามาเลยครับถ้างั้นนะ ออกจากศาลายาอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานี ศาลาธรรมศพเป็นสถานีต่อไปครับขอขอบคุณครับ
ขบวน สามห้าสอง นะครับ ก็เร่งเครื่องออกจากสถานีศาลายาแล้วนะ สถานีต่อไปที่รถจะจอดคือสถานีศาลาธรรมศพนะครับ แหมฟังเสียงเครื่องพิวสติ๊ก ได้อารมณ์มากนะ <laughs>
เมื่อออกจากสถานีศาลายาจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ศาลาธรรมศพพุทธมณฑลสายสองชุมทางตลิ่งชันตามลำดับครับ ขอขอบคุณครับ
นะครับเพื่อนๆครับตอนนี้เรามาดูขบวนรถชานเมืองที่ สามห้าหก นะครับ เป็นขบวนรถชานเมืองสายสุพรรณบุรีกรุงเทพนะครับ นี่นะ หวีด เค สาม แอล เอ นะครับ สุดยอดแห่งความเร้าใจนะของรถดีเซลรางนะครับผม รถออกจากสถานีศาลายาแล้วนะครับ เร่งเครื่องแล้วนะครับ โอ้โห เร้าใจมากนะเสียงเครื่องดีเซลรางเนี่ย <laughs> ดูควันนะโอ้โห ก็ขบวนรถจะจอดที่ศาลาศาลาธรรมศพเป็นสถานีต่อไปนะครับ เพื่อนๆครับ มาดูขบวนรถสองขบวนนะครับ เข้าพร้อมกันที่สถานีศาลายานะครับผม สำหรับในชานชาลาที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นขบวนรถเร็วนะที่หนึ่งหกแปด ต้นทางสถานีกันตังปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ ส่วนในชานชาลาที่สองจะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางที่สี่สิบสี่ จากสุราษฎร์ธานีปลายทางกรุงเทพเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูกันว่าขบวนไหนจะเข้าก่อนนะ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นหนึ่งหกแปดนะครับเพราะว่าผมเห็นไฟ จี อี เอ มาแล้วนะครับ น่าจะตามกันมาติดๆนะ หนึ่งหกแปดเข้าก่อนนะครับ เป็น จี เอ อะไรเอ่ย มาดูกันนะครับ สี่ห้าห้าหนึ่งครับ จี เอ เสียงปูนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงเครื่องกันนะ นี่นะ เอาฟังนะครับฟังนะ ถ้าฟังดีๆเนี่ยเสียงเครื่องยนต์จะเหมือน จี อี เค มากนะ ในชานชาลาที่สองรถด่วนพิเศษที่สี่สิบสี่ก็มาแล้วนะ ดีเซลรางแดวูนะครับผม ทีนี้ก็มาดูว่าใครจะออกก่อนกันนะ สี่สิบสี่กับหนึ่งหกแปดครับใครจะออกก่อนกันนะ ใครครับ มาลุ้นกันนะใครครับ น่าจะเป็นแดวูออกก่อนครับ ไปแล้วครับสี่สี่นะครับสี่สี่ออกตัวจากศาลายาแล้วนะ สี่สี่ไปแล้วครับ โอ้โห มาทีหลังแต่ออกก่อนนะครับผม <laughs> เราก็มาดู สี่ห้าห้าหนึ่ง ทางนี้ต่อนะ กับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหกแปด รถเร็วสายอันดามันนะครับ อันนี้ก็น่าน่าจะรออีกสักพักหนึ่งนะ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้รถเร็วที่หนึ่งหกแปดกำลังออกจากสถานีศาลายานะครับ จะให้ทุกท่านนะฟังเสียงเร่งเครื่องดีๆนะครับ ว่าเหมือนปู่ จี อี เค ไหม ไปแล้วครับโชคดีครับกันตังกรุงเทพนะกันตังกรุงเทพ โชคดีนะครับขบวนหนึ่งหกแปดนะครับ ครับตอนนี้ก็มีรถดีเซลรางนะครับเข้ามาในชานชาลาที่สามสถานีศาลายานะ น่าจะเป็นขบวนรถพิเศษโดยสารที่สามห้าห้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูอีกทีนะ ถ้ามีสองตู้ก็ใช่แล้ว <laughs> ใช่ครับเป็นขบวน สามห้าห้า นะครับชุมทางบางซื่อศาลายานะครับ มาแล้วนะครับ ดีเซลรางสองตู้ เข้าจอดในชานชาลาที่สามนะครับ สำหรับขบวนรถเข้าเทียบในชานชาลาที่สองนะครับ ขณะนี้เวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ แปดโมงตรงนะ เป็นขบวนรถธรรมดานะครับที่ สองห้าห้า ต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวนนะครับ ทำขบวนมาโดยรถจักรอันสตอม มาดูว่าหมายเลขอะไรนะครับ สี่สามศูนย์สี่นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายาท่านผู้โดยสารกำลังจะขับรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถได้ถูกต้องครับ โดยที่ชานชาลาที่ สองเป็นรถธรรมดาที่สองห้าห้ารถของรถสถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวน ผู้โดยสารโปรดได้สิ่งของสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ขบวน สองห้าห้า นะครับ ออกจากสถานีศาลายาแล้วนะ เร่งเครื่องแล้วครับ สี่สามศูนย์สี่ นะ โอ้โห ควันขโมงเลยนะ โอ้โห ไปแล้วครับ สำหรับขบวน สองห้าห้า นะครับ ก็จะจอดที่สถานีวัดสุวรรณเป็นสถานีต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาเพื่อนๆทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ